สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ คำภูพาเลาะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของแม่ซ่อนค่ะแม่ซ่อนเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะ สิเพิ่นสิฝันจังใดเป็นจังใดเป็นมาจังใดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ได้แล้วบ่
ครับสวัสดีครับแม่ซ่อนสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่ซอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
ครับ
ค่ะ
สอนค่ะ
ครับ บอกรายละเอียดสู่ฟังหน่อยครับคุณแม่เป็นยังไงกว่าครับเรื่องราว
ยายฝันเห็นยายข้างบ้านฝันว่า
ครับ
เพิ่นนอนนำกันกับผู้ชายผู้หนึ่ง
ครับ
ยายก็เลยด่าเพิ่นว่าโอ้ยอีผีบ้า
อืมครับ
ชั่วสิตายมาให้เขานอนนำอยู่นี่ยายก็เลยว่าให้มัน
ครับ
โอ้ย มึงสิมาว่าให้กูหยังเรื่องของกูมันว่า
ครับ
มึงได้จักบาทแล้วมึงนอนนำนั่น ได้800มันว่าจั่งซี้
โอ้ครับ
โอ้ยยายก็เลยว่าอีพี่บ้ามึงเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนหนีหนี กูบ่หนีมันว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยว่าบัดนี้ก็มานอนให้เบิ่งอีกห้วยอีอันนี้คือมึนแท้ ห้วยเรื่องของกูมันก็ว่าก็มานอนให้ยายเบิ่งอีกนะยายก็หายให้มันเลย
ครับ ครับ
หายให้อีข้างบ้านนั่นล่ะ
โอ้ครับผม
บัดนี้ยายก็เลยแปลเป็นขั้นเลขยายก็เลยแปลเป็น80 08นี่ล่ะ
แปด 8008เนาะครับเนาะ
แม่น
เพราะว่าเอาค่าจ้างเนาะครับ
บัดนี้ มันว่า800ยายก็เลยแปลเป็น 80บัดนี้
ครับ
อันมันเฮ็ดมันนอนนำกันบัดนี้ยายก็เลยว่าโอ้ยมันสิมีมันสิ เลขยายแปลเป็นเลข2992เพราะว่ามันเฮ็ดกันทั้งหลัง
โอ้ครับ
มันนอนนำกันทั้งหลังยายก็เลยแปลเป็นเก่านะก้นมันก็สิเป็นเก่ายายว่า
ครับผม
29เนาะ
29ครับ
แม่น ยายแปลเป็น 29แม่น 2980ยายแปลจังสิได้
29กับ 80 ครับ โอ้ครับผม
ยายคิดว่าแต่ว่ายายก็สิแปลให้มันถูก
ครับ
ก็แล้วแต่สิคิดเอาถูกหรือบ่ถูกก็สิคิดเอา
โอ้ครับผม ครับ
บัดนี้โตบ้านเลขที่เขานั่นยายไปนอนอยู่เทิงหัน บัดนี้เจ้าของบ้านเขานั่นเขาตาย
โอ้ครับผม
บัดนี้เขาก็เลยว่า
เดี๋ยวครับอันฝันคนละฝันบ่ครับนี่
คนละฝันนี่ฝันตัวนี้แล้วแล้ว
โอ้ฝันสอง ครับ
ตัวนั้น ยายฝันอีกเทื่อนึง
ครับ
ตีกันกับมัน ตีว่าสัน พ่อใหญ่อยู่เฮือนนี่ปลุก ลูกขึ้นมาแล้วยังสัตว์เตียงอยู่ <laughs> อยู่บ่สัตว์ปากพ่อใหญ่นะ
โอ้ครับผมในความฝันนะโอ
หูเมื่อแล้วบ่ละว่าหูเมื่อแล้วหูเมื่อคือสัตว์บ่เศร้าแล้วว่ามันเหมือนอยู่ก็
้ ครับผม
<laughs> หูเมื่อหลายเหมือนกันนี่ละต้นนี่ละนี่
ครับ ตัวไหนล่ะครับคุณแม่
<laughs> นี่ อันเลขเลียนบ้านเลขที่หลังนั่นละ ข่อยว่า
ตัวไหนครับตัวไหนครับ
ตัวนี้ละนี่ตัวนี้ละ
ตัวที่อันคุณแม่จดมาให้นี่บ่ครับ
แมนแมน
ไปให้คุณแม่เบิ่งครับ
บ้านเลขที่ตัวนี้ละนี่
ค่ะ
นี่ละนี่ตัวนี้ละฝันอยู่เฮือนหลังนี้ละนี่
บ้านเลขที่เป็น240เนาะครับ
อืม
แมน
โอ้ครับ
ยายฝันอีหลีนี่แต่ว่ามันมีศูนย์อีหลีเพราะว่ายายศูนย์จนในตีกันซาดกันกับว่านั่นพ่อใหญ่
อืมครับ
ปลูกยังสัตว์อยู่ได้มันเหมือน
ครับ โอ
<laughs> แต่ว่าข่อยว่ามันสิมีศูนย์นี่ตัวนี้ละเลขนั่น
้ ครับ เลข 3ตัว240
<laughs> แมน
ครับแล้วก็29แล้วก็80
แมน
ที่สำคัญนี่ไปนอนบ้านเจ้าของบ้านตายแล้ว
ตายแล้ว
ครับผม
ตายหลายปีแล้วแต่ว่าเลข
อืม ครับเมื่อกี้ครับคุณแม่
ขั้นว่ามัน ไปนอนอยู่สูงนี่ขั้นเลขมันสูงก็แล้วแต่ ผู้มาถ่ายคลิปสิคือเอาเด้อ
ครับ
<laughs> ตัวนั้นเพราะว่ายายหูตัวทอดซ้ำนี่ละ
อืม โอ้แนวเพิ่นบอกมาแล้วครับก็เอาตามที่คุณแม่สอนว่าล่ะครับ
เออ แม่นะ เอาตามนั้นเด้อ
ครับ ครับผม เอาไปสิถามหยังอีกครับบาดนี้เพิ่มเติม
ไปสิถามหยังอีก
ขออนุญาตถามเด้อคุณยาย
ถามอีกบ่
อันฝันเห็นว่าไปนอนอยู่เรือนของไผก่อคะ
ของยายตีก
โอ้เรือนยายติ๊กบาดนี้เป็นหยังคุณยายคือจั่งได้สูน
เออ ศูนย์ตัวบักอันนั้นมันสิมาข่มขืนข่อยนอบักเจ้าของบ้านมันตายนั่น
โอ้ค่ะค่ะค่ะโอ้เข้าใจละค่ะเข้าใจละ
<laughs> บ่ อันมึงสิมาข่มขืนกูจังไดจะคือมานอนเฮือนข่อยนอนตัว อันอีติกให้กูมานอนก็เลยว่า
อืมค่ะค่ะ
ครับ
บัดนี้มันสิมาข่มขืนกูจังไดมึงคือจังตายแล้วตายจังไดตายกูก็อยู่เฮือนกูว่ามึงอย่ามานอนอยู่นี่คันมึงบ่ให้กู นอนนำมันว่าโว้ย
อื
ครับ
นอนนำกูบ่ได้ดอกก็ตีกันว่าซั่น
ม
ตีกันกับเจ้าของบ้านมันนั่น
ครับ อืม
ค่ะ
ก็เลยเป็นบ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
ก็เลยสิคิดว่าบ้านเลขที่เขา
ครับครับผมครับผม
ค่ะ
คันสิเอาอายุเขาก็บ่ฮู้แล้วจักเขาได้จักปีบ่จักนำเขา
ค่ะ
ครับ
อายุบักมันตายน่ะนะ
ค่ะ
ครับผมบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
บ่ฮู้
ก็สิมาบ้านเลขที่แหละครับคุณแม่
แม่น
ครับ
ซ้ำนั่นก็ไปอันนั้นเอาส่วนตัวยายก็ฝันให้ได้ซ้ำนี่ละ
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆ
แต่ว่าแม่นอยู่ดอกแม่นจังได๋ก็แม่น
แม่น ครับ
แม่นแท้ละ
แม่น
คุณยายเคยฝันแม่นบ่คะ
แม่นเราก็เข้ามาหลายงวดครับนี่
เข้าหลายงวดแล้วทามเอ็มน่ะ
เราบ่เคยมา เราบ่เคยเราเว้นงวดเนาะคุณยายเนาะบ่ฝันโดนแล้วนี่เพิ่งมาฝันครับ
บ่ฝันมานี่โดนละ บ่ฝันโดน
ค่ะ
เนาะ
อะไร <laughs>
เอาก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อ
ครับผม
พ่อแม่พี่น้อง
แม่นคู่เทื่อแม่นบ่
ฮะ
แม่นคู่เทื่อเนาะ
เอา
ครับ
แม่นคู่เถื่อแล้วสูตร85ก็ว่าแม่นโตนแล้วเนาะ
ครับ
อืม
แม่นแม่นอยู่ครับ
อีหลีตัวละ
ครับอุ้ยกราบขอบพระคุณคุณแม่สอน
ค่ะ
บ่ฝันมานี่โดนอะไร
ได้หลาย
ขอบคุณค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่สอนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะเขียน
อีเหมายัง
สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขกันเนาะค่ะ ตัวเลขของเมซอนก็คือ 80 29 เลขบ้านเลขที่เพิ่นเนาะค่ะ 240 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ กะฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้คำภูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ